ไปค่ะ
เลยเหรอ
มาค่ะ
อุ้ยดีใจจังเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหว้พระก่อนค่ะไหว้พระก่อนค่ะ
พระเจ้า สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ่านั่งก่อนค่ะขอต้อนรับน้องปีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับปีนะครับ
อ่ะ
อุ้ยรู้สึกตื่นเต้นอ่ะได้คุยกับแม่ดีเจสักที
ตื่น ตื่นเต้นอ่าเริ่มไหนขอหนึ่งเรื่องราวค่ะ
ตื่นเต้นมาก เรื่องความตายเนี่ย
เอออ่ะ
เป็นคนที่กลัวตายมากแม่ทีเจ
เหรอ
คือเป็นคนที่กลัวตายกลัวแบบ อะไรที่เกี่ยวกับผีมากสมัยก่อนนะ
เออ
พอเราโตขึ้นอ่ะเราก็ไม่ได้จุกกลัวความตายอีกแล้วปีคิดว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็น่าจะแบบ ความปลง
คนเราเกิดมาแก่เกิดแก่เจ็บตาย
ใช่
อืม
แต่มาค้นพบจริงๆอ่ะว่าทำไมเราถึงกลัวตาย
อือหือ
เรากลัวเพราะว่า เราจะไม่ได้ทำความดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบกับตัวเองหรือว่ากับครอบครัวมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียดายว่าอ้าวตายไปแล้วเหรอเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองให้ครอบครัวเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ สิ่งสำคัญที่อยู่ใต้คำว่าตายที่เรากลัว
ก็คือหมายความว่า ก่อนตายอยากทำอะไรดีๆให้แบบคนรอบตัวคนรอบข้างเพื่อครอบครัวก่อนอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากตายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเรากลัวตายปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างกันไว้แล้วถ้าตายไปก็จะไม่ได้เสียดายแล้วก็แบบว่า
เออ เออ
ไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะบ้างอะไรอย่างน้อยกูตายกูก็ยังแบบทำความดีให้สังคมว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนกับตายไปแล้วขอทำดีหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ตกนรกแต่จริงๆแล้วทำบาปมาทั้งชีวิตเลยนะ
เออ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  งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องปีมากนะคะที่มามอบข้อคิดดีๆว่าก่อนที่เราจะตายเราควรจะทำอะไรให้คนรอบตัวหรือตัวเองและเพื่อนคนที่เรารักบ้างเพราะว่าชีวิตคนเราแม่งสั้นมากเว้ยก่อนจากกันไปขอหนึ่งท่าค่ะ
จำไว้นะเหรอ
เออไปห้าวจะแตก
จำไว้นะ
จำไว้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย